สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม ROV ในโหมดไต่แรงค์นะครับผม นะครับ นี่ครับเราเล่น Lumburr ครับเป็นแท้งนะครับ ถ้าถามว่ามี damage ไหมขอบอกเลยว่า ไม่
Someone throw me a rolling rock.
หน้าที่เราก็คือการโซนนะผม การโซนที่แท้ true คือการเติมทูมันนี่ อืมเดี๋ยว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 ขู่ขู่อืมไปแล้วนะครับ
Flex those, uh,
อืมนาตาย่า เรายัดใหญ่เลยครับ
rock pecs.
เขาจบอะไรเนี่ย เอาดิ อืม โอเค บัตมากับเราละ บัตฟาร์มช้าลงแน่นอน อดทนไว้สิ <laughs> เราเล่นเหรอโอ้ยกำ ต้องอดทนไว้ โอเคครับ เราต้องทำหน้าที่แทงที่ดีครับ ปกป้อง carry นะ หลังจาก carry ตายไปแล้วนะครับผม <laughs> อ่ะฮะ มามา
Yes, I am the big green giant.
Lumburr ครับ Lumburr อือเจอ โอ้โหเรียกหน้าตอดแรงมากครับ โอ้ยหนีกันเนี่ย กดผิด กดผิด อืม โอ้โห มันใช้ดีน่าโยน skill นะ อือหือ ผมคิวให้ก่อนเนี่ย เสียวเพื่อนตายนะครับ อัดแล้วครับผม อือหือ จังหวะนี้แหละเพื่อน เอาเลย เอาเลย โอ้โห ไม่ไหวแล้ว ผมว่าตายแน่นอนครับผมเนี่ย โอเคครับ โอ้โห นิดเดียว ไวโอเลตยิงก็ได้เพื่อน ยิงธรรมดาได้ เออ ไม่ต้องใช้ skill ก็ได้ อือคาเปนี่ครับ ต้องระวังนะ บัตเตอร์ฟลายกระโดดสับตายแล้วครับ ฝั่ง
Run.
เราโซนครับ ไม่มันมาเคลียร์ creep นะ ไม่ไหว มันเคลียร์แน่นอน เอลเน็ตนะครับ บัตเตอร์ฟลายก็อยู่ตรงนี้ครับ สุดยอดแล้ว ไม่รู้ตามยังไงเนี่ย อืด นี่ไง สตันให้เราไหวไหม โอเค ไม่ถึงโทษที เรามากันสี่ตัวเลยนะ ถึงเอาเขาลงนะครับผม
ตายตัวเดียวด้วย
ตายตัวเดียวด้วย
มังกร
เอ้ย ถอย ถอย เฮ้ย เพื่อนเราไม่ถอย กำลังไปช่วยนะครับ อือหือ จังหวะนี้นะ เราต้องออกของสนับสนุนก่อนครับ ผมออกล้างซีซีนะ ปล่อยตายไปครับ อ้าว มา อุ้ยชุบ อือหือ เพื่อนเอาเร็ว นิดเดียวเอง โอ้โห นิดเดียว เราแทงให้ แทงให้ โอเค ลาก่อนครับ ไปต่อครับ เราเป็นแท้งเราตายไปสองนะเพื่อนๆ เราต้องหยุดก่อนเนาะ เพราะเขารู้นะว่าเราไม่ไหวนะครับผม อื้อหือ ติด ติด เจคีครับ โอเค คิวให้ไอรีครับ จะได้ไปเติมต่อได้ครับ เดี๋ยวเราแก๊งเลยครับผม เราจะแก๊งกลางนะครับ
Flex those uh,
บัตเตอร์ไฟอยู่นะ อ้าว
rock pecs.
อื้อหือ เราไม่ได้ไปหา นะครับ อือหือ อือหือ ไป อุ้ย ถอย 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 ถอยก่อน ถอยก่อน มากันสี่ตัวนะ เพื่อนๆ ใจเย็นๆ อือหือ โอเค ถอยครับ ถอย ถอยเลยนาย พวกนายถอยกันเลย อือหือ อือหือ ถอยครับ ถอย ถอย มันจะล่อเราออกไปนะ มันจะล่อเราออกไปครับ นาฬิยาใจเย็นลูก โอเคครับ ผมจะเข้าแล้วนะ เตรียมนะครับ เตรียม
I am the
โอ้โห ไม่ถึงครับ เอานะ อันติ อือหือ ไปเยี่ยง เอาเลย แทงให้แล้วครับ โอ้โห แต่ โอ้โห ใครโดนเนี่ย อือหือ อ่าครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมเป็นแท้งแต่ผมตายไปสามรอบแล้วนะ อือหือ โอ้โห ไม่โดนครับผม ล้างซีซีให้เพื่อนครับ อือหือ คุบก่อนครับ โอ้ย แย่แย่แย่ หลบครับ หลบ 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 อืม บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องลุยนะครับ ถ้าจะตายครับผม อือหือ หลบก่อนครับ ถอย ถอย แล้วเลดมันจะเอาอ่ะ
Someone throw me a rolling rock.
อื้อหือ เอาเลยครับ อื้อหือ เยี่ยมยอดครับ เราได้ตัวหนึ่งแล้วนะ โอ้โห เข้าเลย เข้าเลยเพื่อน โอ้เอาเลยเลยเออคุ้ม อืม เราตายคุ้มครับ ให้เราตายนะ แต่ได้ทุกอย่างครับผม
Okay.
โอ้โห ไม่ทันครับ โอ้โห เสียดายจริง ถอยก่อน ถอยก่อน เอ้ย เพื่อนอย่าลง โอ้โห รีเลย อือหือ อื้อหือถอยถอยบอกให้มันถอยก่อน เข้าเลยเหรอ ไปมึงนะโอ้โหใช้อันติดแล้ววะ อือหือตันสองเยี่ยม ตัวนี้ไหวไหม น่าจะไหวปะโอเค เยี่ยม จะเอาดาร์คสลีดาร์คไม่ไหวมั้งเลเวลเก้าอยากเอาไหมหรือว่าแค่เคลียร์คลิป เคลียร์ก่อนนะ อือหือ โอเคครับ มา โอ้โห โอ้โหเขาเอาอุ้ย อือหือ อือหือสตันครับ มีคนอยู่ในพุ่ม มีคนอยู่ในพุ่ม อ้าว ไม่เห็นมีนี่ ดูผิดดูผิดโทษที เฮ้ย นายย่าระวัง อือหือ คุบก่อน คุบก่อน โอ้โหแย่แล้ว แย่แล้ว เอาเลย เอาเลย เออ ทุบ อือหือ ทุบครับ พอแล้ว พอแล้ว เพื่อน เพื่อน ใจเย็นลูก ใครเข้านะ เอลี่ครับ บัตเตอร์ไฟมานะ เอาป้อมนี้ให้ได้ทุกคน เข้าเลยครับ อือหือ อันตีแล้ว เร็วๆ เพื่อนเพื่อน นิดเดียว โอเค ล้างอีกซี่ครับ ล้างให้แล้วครับ อือหือ นี่ อย่างสวยครับผม เอาเพื่อน นาฬิยา ถอยมา ไม่ถอยเราไม่มีอะไรช่วยนะ นาฬิยาบอกเข้าไปลุยครับ ถอยได้ไหม
Yes, I am
เอาไง เอาดาร์กก่อนไหม
giant.
แทงไม่ไหววะ ขอกลับก่อนนะ Lumburr นี่ตัวชั้นดีเลยครับ โลมชั้นดี ในแรงเขานิยมแข่งกันด้วยนะเพื่อนๆ บัตเตอร์ไฟกระโดดมาแล้วครับ เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนๆเลยนะ อูคาเพนี่อยู่ข้างหลังครับ เขาน่าจะอัด skill ใส่เพื่อนเรานะครับ อย่างนี้เราต้องขวางทางครับผม อือหือ เรามาไม่ทันครับ เกมจบไปแล้วนะ เกมจบคนไม่จบ โอ้โห งั้นจบได้แล้วครับผม ปุ่ม สามทางก่อนไหมครับ สามทางอีสปอร์ตไหมเพื่อน ไง เล่นละ ตอนนี้สามทางอีสปอร์ตแล้วเล่นละ ไง เราต้องแทงครับ ไวโอเลตโดนครับ อื้อหือชนะครับผมมา เกือบแพ้ <laughs> ช่วงแรกเกิดแพ้นะครับผมโหเกมอย่างตึงช่วงหลังนะครับ เล่นได้นะครับ ตัว Lumburr ก็เป็นตัวที่เก่งนะครับ protect เพื่อนเก่งแล้วก็ถ้า ulti มานะ ยกพื้นขึ้นมา stun ศัตรูนะครับศัตรูจะเด้งขึ้นมานานนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นมานานแล้วก็แบบระยะทางไกลนะมันจะเลย stun ได้หลายตัวมากนะครับผมหรือขวางทางให้เพื่อนหนีก็ได้นะครับ อันนี้เราชนะต่อเนื่องสองครั้งอันดับสองครับผมดูกันนะใครได้อันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งคือไวโอเลตนะครับ carry ที่เราไม่ค่อยกันนะผม <laughs> แต่เขาก็ยืนตำแหน่งดีครับผม เราเป็น roam นะ ถ้าเกมเราตามอะไรมากเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีเล่นนะอาจจะยืนกับ carry ไม่ได้นะต้องไปโซนให้ตัวอื่นนะครับ เพราะป่าเราก็เป็น carry เหมือนกันนะ ป่าเราเป็นไบนะจุก็สุดยอดเลยครับผมช่วยๆกันไวโอเลตครับโดดไปเป็น สิบสองจุดสอง นะครับ ของเรา เก้าจุดสาม ครับผม อันนี้เรา kill หนึ่งตายสาม assist สิบห้า นะครับ ก็ assist อย่างเยอะเลยเพื่อน อันนี้ที่ของที่ผมออกนะ ก็จะเป็นล้าง ซี ซี นะครับ มีรองเท้ากัน ซี ซี อันนี้ผมจะออกเป็น Shield of Loss นะ แล้วก็เออมีตัวไกอานะครับ แต่ว่าผมกดผิดไปไปขึ้นเป็น Aegis นะที่มานาสุดท้ายนะที่ผมจะออก Shield of Loss นะเพื่อนๆ อันนี้เราก็คนที่รับ damage เยอะสุดจะเป็น L Net นะครับ เรารับไป ห้าหมื่นแปดพัน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Lumburr นะเพื่อนไปลองเล่นกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กันหน่อยนะครับ แล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ